สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไร้สาระชาแนลนะครับ วิธีการล้างแคชล้างคุกกี้ ล้างไฟล์ขยะในแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับสำหรับมือถือ ไอโฟน นะครับ รูปโปรไฟล์ตรงนี้หรือว่าคำว่าเมนูนะครับ จะอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ ในส่วนของ Android ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราแตะไปที่ตรงนี้เลยครับคำว่าเมนูนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วแตะเข้าไปที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่คำว่าการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา จนเจอคำว่าเนี่ยครับ สื่อและผู้ติดต่อนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกที่คำว่าเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าล้างประวัติเว็บไซต์ที่คุณเยี่ยมชมขณะใช้ Facebook นะครับ ออกจากโทรศัพท์นะครับ ให้เพื่อนๆแตะไปเลยนะครับคำว่าเบราว์เซอร์นะครับ แตะไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเห็นไหมครับ การล้างข้อมูลคุกกี้และแคชในโทรศัพท์ของคุณที่เกิดจากเว็บไซต์ที่คุณเข้าชมขณะใช้เบราว์เซอร์ Facebook บนมือถือนะครับ ก็กรณีที่เพื่อนๆนะครับ เข้าใช้งาน Facebook บนเบราว์เซอร์อื่นนะครับ หรือว่ามีการใช้งานผ่านเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เขาก็อาจจะเก็บข้อมูลของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะมาล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลคุกกี้และแคชในโทรศัพท์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่คำว่าล้างได้เลยนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าล้างครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับการล้างข้อมูลคุกกี้และแคชนะครับ ก็จะทำให้นะครับมือถือของเราเนี่ยนะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ